It's you and I.
คำเตือน วิดีโอนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง เนื้อหาไม่เหมาะสม ผู้ที่มีภาวะทางเงินไม่แนะนำให้ทำตามนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง อี วี ซี สอง นะคะ ก็อยู่กับหน้าเกม Caishen Wins หรืออัพแผนน้อยนะคะ ก็กลับมาอีกแล้วนะคะ โอ้โห รอบที่แล้วคือแตกปังปุริเย รอบนี้ก็หวังว่าจะเป็นแบบเดิมนะคะ เพราะ bonus time เรานะคะ ไม่รู้จะเอาเรื่องหรือเปล่าทุกคนแล้วก็รอบนี้ก็คือมีมา มีอาแปะอีกแล้วนะคะ ในช่วง bonus time ก็เลยจัดนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่ม bonus time นะคะ ก็เมนแรกใต้คลิปเลยนะคะ สำหรับใครที่ดูอยู่ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ โอเคทุกคนเราไปเริ่มกันเลยแล้วกันนะคะ ค่ะ ก็อยู่กับหน้าเกมนะคะ เกมเดิมเลยทุกคน ช่วงนี้ก็คือเกมนี้ก่อนเลย ยังไม่ได้หยุดเลยนะคะ ก็เอาไปเบสสิบก่อนเลยแล้วกันเนาะโอ้โห คือยังไม่ได้ปั่นอะไรเลยทุกคน ก็ซื้อไปเลยนะจ๊ะ โอเค ไปข้างล่างก่อนแล้วกัน โอ้โห รอบเดียวเองทุกคน คือปั่นอยู่รอบเดียวเอง แสบมาก โอ้โห ก็ตามนั้นแหละทุกคน ก็ยังดีที่มีทุนนะคะ เออ ยังดีที่มีทุนต่อนะคะ ก็เดี๋ยวจัดอีกรอบอีกแล้วทุกคน ไปรอบนี้ขอ สิบสี่ สิบหกแล้วกัน ให้ได้อ่ะ สิบสี่ สิบหก หรือ สิบสี่ สิบแปด ไม่รู้ว่าจะถึงหรือเปล่า ไม่รู้ว่าเอาสิบให้รอดก่อนนะคะ ดู อือหือ โอเค มา ข้างบนต่อเลยนะคะ ก็คือเราจะสลับไปอยู่นั่นแหละค่ะ บางครั้งก็ข้างล่างก่อน บางครั้งก็ข้างบนก่อน หรือไม่ก็ข้างล่างสอง ข้างบนสองนะคะก็สลับเลยแล้วแต่อารมณ์ มาดูเลยว่าอันไหนจะแตกเยอะกว่ากัน โอเค ถือว่าได้อยู่ เสียวมาก สี่ได้ สิบสี่ข้างบน สิบหกนะคะ โอ้โห ถือว่าได้อยู่ ได้ นั่นแหละ ก็พอนะคะ สิบสี่ สิบหก พอทุกคนอย่าไปแปดดีกว่า ไม่กล้าเสี่ยง กลัวแบบเหวตกหลุมดำอะไรประมาณนั้น เพราะว่าทุนเราเหลือไม่กี่บาทแล้วเมื่อกี้ โอ้โห เต็มแผง เอแถวแรก อื้อหือ เรามันก้อนโตนะคะ มีกะหรือเปล่า ก้อนโตนะคะสามร้อยยี่สิบแปดนะคะก็รับไปเบาๆก่อนเลยรอบแรกนะคะ คือถ้าเราไปสิบแปด สิบแปดเพราะว่าเมื่อกี้ทุนเราเหลือหนึ่งร้อยเองทุกคน ร้อยสองร้อยอ่ะเออก็ถ้าไปแล้วตกหลุมดำนี้คือไปต่อไม่ได้แล้วนะ เออ ก็ขอแบบไม่ต้องเยอะก่อนนะคะ บางครั้งตัวคูณเยอะหรือว่าตัวหมุนเยอะก็ใช่ว่ามันจะจ่ายเยอะนะคะ บางครั้งมันก็ไม่จ่ายเลยก็เป็นไปได้นะคะ มันอยู่ที่อารมณ์ของแปะเองอะทุกคน ว่ามันจะจ่ายให้เราหรือเปล่า เอแถวแรก เอ อือหือ เอแถวแรก เอหน่อย โอ้โห นี่คือถ้า เอ มาเต็มแผงเลยนะ ดูทุกคนมีทุกช่องเลยอะ รางวัลเมกะสามร้อยห้าสิบสอง เอาไงดี โอ้โห ดูทุกคน อีกนิดนึง อือหือ เหมือนจะหลับอะทุกคน แต่หลับไม่สุด โอ้โห ขออีกรอบได้ไหมอะ เอาแบบหนักกว่านี้เลยอะ เสียดายมากอะจริงๆ โอ้โห คือมันจะนอนอยู่แล้วอะ แต่ก็ยังไม่นอน ก็ไม่เป็นไร สี่ร้อยแปดสิบนะคะ ไม่เป็นไรจ้ะ เค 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 นั่นแหละ เต็มแผงตัววาย มีอะไรเชื่อมไหม อือหือ เสียดายไม่มีอะไรเชื่อม สองร้อยเจ็ดสิบสองนะคะ ก็รอบสุดท้ายเลยจ้ะ นั่นแหละ ตัวเคต่อเลย นั่นแหละ ชิงฉับ ชิงฉับแถวสาม เอ อือหือ อือหือเลยทุกคน อือหือเลยจ้ะ ไปจ้ะ สองร้อยสี่สิบแปดนะคะ ก็ รอบนี้ก็ได้มาแค่พันเก้าร้อย หกสิบแปดนะคะ ก็ แต่ว่าเยอะก็เยอะ แต่ว่าน้อยก็น้อยนะคะ ก็ไม่รู้จะหยุดหรือว่าไปต่อดี โอ้โห มา อีกสักรอบแล้วกัน เพราะว่าเราซื้อไปแค่รอบเดียวเอง แต่รอบสองคือแบบ คือกลัวอยู่นะ เออ โอเคมา สี่ตัวนะคะ ไปข้างล่างก่อนเลยนะคะ คือถ้าเราปั่นแบบข้างล่างเลย ข้างล่างก่อนทุกคนก็แนะนำให้ข้างล่างต่อไปเรื่อยๆเลย ก็ค่อยข้างบนนะคะ อย่าเปลี่ยนบนบ้างล่างบ้าง ไปสิบสี่ได้ไหม โคตรลุ้นอยู่นะ ดูเชิงอ่ะทุกคน ขอสิบ สิบ สิบ สิบกับสิบสี่นะคะ โอ้โห ลิ้นพัน สิบกับสิบสี่พอ ยอมรับไม่กล้าไปต่อไปต่อทุกคน รอบนี้คือถ้าไม่ได้กำไรจริงๆอ่ะ ขอหยุดได้ขอหยุดเลยนะเออขอหยุดจริงๆเลยทุกคน รางวัลก้อนโตนะคะ สองร้อยสามสิบแปด เพราะว่ารอบนี้ถ้าได้กำไรน้อยหรือไม่ได้กำไร หรือได้นิดเดียวทุกคนเออเราก็จะหยุดเลยนะคะแบบไม่ไปต่อดีกว่าโอเคเต็มแผง เต็มแผงเลยจ้ะ รางวัลเมกานะคะสี่ร้อยห้าสิบห้าโอ้โหนี่คือถ้าแปะมาก็ได้แล้วอ่ะ แต่ถ้าไม่มาก็ไม่เป็นไรนะคะ เราจะเอาเท่าที่เราเอาไหวนะคะ ก็ถ้า รอบนี้คือแตกไม่เยอะนะคะก็ได้มาแบบกำไรไม่กี่บาทเองทุกคนก็ไม่เป็นไรนะคะเราจะหยุดนะคะแล้วก็ค่อยต่อรอบต่อไปดีกว่า มันดีกว่าเสียทุกคนเออกำไรได้นิดนิดหน่อยหน่อยก็ดีกว่าเสียนะคะ แล้วก็อย่าไปต่อเลยนะคะถ้าเกิดว่าไปแล้วรู้สึกว่ามันหน่วงๆหรือว่าแข็งๆอยู่ ก็ รอบนี้ก็ไม่ได้ว่าเยอะเลยทุกคนดู ก็ไม่ต่างจากรอบที่แล้วเลยโอเคไม่ไปต่อดีกว่านะคะ ก็ขอปั่นไปเรื่อยๆแล้วกันเพราะว่า ดูทรงแล้ว ถ้าไปอีกรอบนี่คือมีสิทธิ์ตกหลุมดำเลยทุกคนแน่ แน่ๆเลยถ้าไปรอบสามคือหลุมดำเลยจ้ะ ขออภัยในเสียงที่เซ็นเซอร์ด้วยนะคะโอเคทุกคนก็พอดีกว่านะคะก็สำหรับใครที่ดูอยู่ก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดแชร์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ